ตอนนี้ที่จะส่งการบ้านในเรื่องของ การวางใจ เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยค่ะ พอเราวางใจได้แล้วนี่ผลมันจะเป็นอย่างไร มันก็จะเป็นไปตามวิบากดีร้ายของเรานะคะ ทีนี้ ก็คงมีวิบากดีที่จะได้ให้มีกสิกรรมเกิดขึ้นในที่ดินแปลงนั้นดีกว่าทิ้งไว้นะคะ ไม่ได้ทำอะไร ก็เลยทำให้เราได้มีต้นกล้วยเกิดขึ้นนะคะ ในส่วนที่ได้มีโอกาสได้เข้าไปเรียนรู้กับแพทย์วิถีธรรม ก็ได้เห็นเรื่องของการทำกสิกรรมมาตลอดเลยค่ะ ในค่ายนี้เราก็จะได้ไปร่วมบำเพ็ญเป็นประจำนะคะ ในส่วนของวิชาการ ก็จะเห็นมีฐานงาน คือมีฐานงานลงกสิกรรม แต่ว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสไปลงในฐานงานนั้นกับพี่น้องนะคะทำให้ไม่ได้มีประสบการณ์การทำกสิกรรมเยอะมาก ก็ได้เรียนรู้ในกรณีที่มีที่เวทีบ้าง หรือว่าตามไปดูเป็นคราวๆไปนะคะ แต่พอมาช่วงที่พี่น้องเราได้ทำกสิกรรมในช่วงนี้นะคะ เราก็มีความรู้สึกว่าการทำบำเพ็ญเรื่องของสุขภาพ แพทย์วิถีธรรมให้ครบพร้อมเนี่ย เราจะต้องได้เริ่มต้นตั้งแต่เรียนรู้เรื่องของการทำกสิกรรมไร้สารพิษด้วย ก็เลยมีความรู้สึกว่าเราก็น่าจะได้มีโอกาสได้ทำบ้างนะคะ ไปหารือเพื่อนจิตอาสานะคะ เพื่อนจิตอาสาที่อยู่ยโสธรก็ไปปรึกษาเขาว่าเขามีนาเขาทำนา พี่ว่าพี่อยากทำตรงนี้ด้วย น้องเขาก็บอกว่า พี่อย่าทำเลย เพราะว่ามันไม่ได้ง่ายนะ ที่เขาทำอยู่ตอนนี้นะเขาก็ทำนาเป็น10กว่าไร่นะคะ ขาดทุนทุกปีแหละ แล้วก็ เราก็ถามเขานะคะ ว่าแล้วยังทำอยู่ไหม เขาก็บอกว่าทำนะคะ ทำแต่ว่าก็คือได้เห็นว่าการทำกสิกรรมนะมันก็มันยากแล้วก็ต้องมีเวลาให้ เราก็ไม่ได้มีเวลาถามเพื่อนจิตอาสาก็ไม่ work นะคะ ไม่ได้สนับสนุน ใจยังไม่วางนะคะ ใจยังไม่วาง ทีนี้ก็ไปดูสวนของน้าหมูค่ะ น้าหมูอยู่ยโสธรนะคะน้าหมูมีที่อยู่8ไร่ แล้วก็ ทำกสิกรรม กสิกรรมน้าหมูดูเจริญรุ่งเรืองมากเลยนะคะ แล้วก็ เห็นน้าหมูไปทำแต่น้าหมูลงมือทำเองนะคะ ไปโดยมีทีมช่วยอยู่ แต่ท่านก็ลงมือไปดูแลแบบมีความผาสุกกับการไปทำกสิกรรม เราก็ไปดูงานที่สวนน้ำหมู พอไปดูนะคะ ไปดูเสร็จแล้ว ทีมน้ำหมู 2-3 ท่านที่มาช่วยตอนบุกเบิกนะคะ ก็มี พี่น้องผู้ชายที่ท่านมีประสบการณ์เรื่องของการทำกสิกรรมด้วย ท่านก็ช่วย แล้ววันนั้นก็ร้อนด้วยค่ะ ร้อนเดินดู <laughs> แค่เดินดูนะคะ ยังไม่ได้ลงมือทำ รู้สึกร้อน โอ้ยรู้สึกร้อนแล้วก็ต้องมีคนอยู่ แล้วต้องอยู่ประจำด้วยนะ ที่นั่นก็จะ มีการสนับสนุน มีเครื่องมือมีอุปกรณ์สนับสนุนด้วย เราก็เลยมามองว่าเราน่ะอยู่ไกล เวลาก็ไม่มีตอนนี้แค่วันหนึ่งวันหนึ่งเราก็ยังจะไปยโสธรยังต้องแบบ หาวันที่จะให้ลงตัวว่าเราว่างจากงานก็น้อยแล้ว แล้วเราก็พออากาศร้อนด้วยค่ะ กลับไปบ้านวางใจได้เลยค่ะ ไปหาแม่ <laughs> ไปถึงบ้านแม่นะคะ ไปบอกกับแม่ว่าไม่ทำแล้วแม่ กสิกรรมทำไม่ได้แล้วแหละ องค์ประกอบเราไม่ให้แล้ว เข้าใจแล้วว่าทำไมแม่ถึงคิดว่าเราทำไม่ได้ ก็บอกแม่แล้ว อุ้ยนี่ร้อน เดี๋ยวนอนก่อน พอตื่นขึ้นมาค่ะ พอตื่นขึ้นมาเนี่ย มีคนมาหาแม่ มี น้าสองคนผู้หญิงผู้ชายมาหาแม่ แล้วท่านก็ คุยกันเรื่องของการที่ท่านมาขอทำกสิกรรมตรงพื้นที่เราส่วนหนึ่งที่จะทำนา แล้วสวนน่ะท่านอาสาที่จะดูแลสวนให้ แล้วก็ ท่านก็พูดว่าเดี๋ยวท่านจะต้องไปต้องตัดพวกต้นไม้ที่มันขึ้นรกๆนั้นเพื่อปรับพื้นที่ แล้วก็จะมีให้ แค่เพียงให้มีรถไถไปไถ ท่านก็จะดูต่อ แล้วต้องได้ปรับนั่นปรับนี่ท่านก็เล่าไปนะคะ คือท่านมาอาสาที่จะดูแลที่ แล้วท่านก็บ้านอยู่ตรงกันข้ามกับที่ดินที่เราอยู่ ก็เลยได้มีคนมาทำกสิกรรมให้ โดยที่เรารู้สึกว่านี่คือสถานการณ์ นี่คือเรื่องของเหตุการณ์นะคะ แต่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่เราวางใจได้ ว่า คงทำไม่ได้แล้ว <laughs> วางใจเรื่องกสิกรรมแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เลยได้ทำกสิกรรมค่ะ เดี๋ยวถ้า ผลกล้วยออกมาก็จะได้มีโอกาสได้แบ่งปันกับพี่น้องนะคะ ตอนนี้จะ บอกว่าก็มีกสิกรรมกับเพื่อนเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมีโอกาส ที่จะ ถ้ามีความสามารถในการจะปลูกอะไรเพิ่มเติมได้ก็จะได้ขอแบ่งปันกิ่งพันธุ์กับพี่น้องนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ขอแบ่งปันกิ่งพันธุ์ใครมาเลยนะคะ เพราะว่า คิดว่าอาจจะดูแลเขายังไม่ได้ แต่ตอนนี้ที่บ้านเองเราก็จะทำการปลูกเป็นกระถางเอา เพราะว่าไม่มีที่ดินที่อยู่ในบ้านนะคะ ก็จะใช้การปลูกพืชผักสวนครัวเป็นหลักนะคะ ตอนนี้